มีคำถามจากทางบ้านนะครับ ถามมาว่าทำไม BYD SEAL ถึงลดราคาโหดขนาดนั้นครับ ลดราคาเกือบ 600,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะ วันนี้ก็ขอตอบง่ายๆเลยครับ ผมคิดว่ามันมี 3 เหตุผลนะครับที่ BYD SEAL เนี่ยลดราคาโหดถึงเกือบ 600,000 บาทนะครับ ซึ่งผมก็ขอไล่มาเป็นข้อๆดังนี้ครับ ข้อแรกเลยนะครับ แน่นอนครับตรงไปตรงมาเลยคือลดราคาล้างสต็อกครับ BYD SEAL เนี่ยนะครับเปิดตัวมาตั้ง 2 ปีแล้วนะครับ เปิดตัววันแรกเนี่ยนะครับรุ่น Dynamic เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,325,000 บาทนะครับ รุ่น Premium เนาะราคา 1,449,000 บาท และรุ่น Performance นะครับเปิดตัวมาในราคา 1,599,000 บาท แต่วันนี้ครับวันที่ 1 ตุลาคม 2525 นะครับวันหวยออกนะครับ BYD SEAL เนี่ยลดราคาลงมาโหดมาก ๆ ครับ BYD SEAL Dynamic เนี่ยนะครับลดราคาลงมา 849,900 บาทครับ BYD SEAL Premium นะครับลดราคามาอยู่ที่ 899,900 บาท แล้วก็ BYD SEAL Performance เนี่ยนะครับจากราคาเกือบล้านหกเนี่ยนะครับลดราคามาเหลือ 999,900 บาทนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการลดราคาลงมาขนาดนี้นะครับก็ต้องการล้างสต็อกอยู่แล้ว นั่นเป็นเพราะว่าเหตุผลข้อที่ 2 ที่ผมจะพูดต่อไปนี้ครับ คือรถรุ่นใหม่ของ BYD SEAL เนี่ยนะครับออกมาแล้ว แล้วก็สเปคต่างกับรุ่นปัจจุบันพอสมควรนะครับ BYD SEAL เนี่ยผมไปดูที่เซี่ยงไฮ้มานะครับ บอกตรงๆว่าสเปคเนี่ยต่างกับรุ่นนี้พอสมควร ยกตัวอย่างเช่นแบตเตอรี่ก็ได้ แบตเตอรี่ที่ประเทศจีนที่ผมไปดูตัวใหม่อัปเดตมาเนี่ยนะครับ มันสามารถชาร์จไฟ DC รับกำลังไฟได้สูงถึง 280 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งตัวปัจจุบันที่อยู่ที่ไทยเนี่ยรับกำลังไฟได้อยู่ที่ประมาณ 150-160 กิโลวัตต์โดยประมาณนะครับ เท่าที่ผมจำได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า BYD SEAL ตัวใหม่ 2025 ที่ออกมาเนี่ยครับ ใช้แพลตฟอร์มใหม่คือ e-platform 3.0 นะครับ และมี God IC มีกล้อง 12 ตัวรอบคันนะครับ มีระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ และน่าจะมีเบาะนวด เบาะเป่าลม และมีตู้เย็นแถมมาให้ด้วยครับ นี่คือตัว BYD SEAL ที่ปรับโฉมใหม่แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มใหม่ตัวของมันเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาบอกได้เลยว่าค่อนข้างทันสมัยกว่าเดิมนะครับ และเหตุผลที่ 3 ครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถนัดของ BYD เลยคือ ต้องการทำสงครามราคาครับ เพราะหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยอดของ BYD SEAL เนี่ยนิ่งมากๆนะครับ ประกอบกับ BYD SEAL 5 DMI ที่เปิดตัวมาเนี่ยกระแสแรกๆเนี่ยเหมือนจะดีนะครับ เหมือนจะมียอดจองพอสมควร แต่พอเจอ Jaecoo 5 ออกมาทีเดียวนะครับกลบกระแสหมดเลย ยอมรับกันตรงๆครับว่าตอนนี้ทุกคนพูดถึง Jaecoo 5 แล้วก็มียอดจองมากถึง 8,000 คันนะครับ ซึ่งพอ BYD SEAL ลดราคาลงมาถึง 600,000 บาทเนี่ย มันจึงเลยกลายเป็นรถ EV ที่คุ้มค่าพอสมควรนะครับ ให้คุณลองคิดในตลาดตอนนี้แล้วกันครับ รถราคา 89,900 บาท แต่ได้แรงม้า 500 กว่าแรงม้า ให้แบตมามากถึง 82.5 กิโลวัตต์อาวและระยะทางเยอะมากถึง 580 กิโลเมตรนะครับ แน่นอนครับว่านี่คือมาตรฐาน NEDC นะ ถ้าเอาไปใช้จริงเนี่ยหักลบ 20%ก็ยังได้อยู่ที่ประมาณเกือบ 500 กิโลเมตรต่อแบต 100%นะครับ และถ้าเรามาดูตัวพรีเมียมครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึง 900,000 บาท อยู่ที่ 899,900 บาทครับสำหรับผมนี่คือรถ EV ที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้ครับ เป็นเพราะอะไร เพราะว่า 1 ครับ ขนาดแบตเนี่ยให้มาเยอะสุดๆครับ อยู่ที่ 82.5 กิโลวัตต์อาวและระยะทางเยอะสุดในราคาไม่ถึง 900,000 ก็คือ 650 กิโลเมตรครับ ต่อให้ลบ 20%ออกไปเนี่ยยังสามารถขับได้เกือบๆประมาณ 550 กิโลเมตรต่อแบต 100%ครับ และที่สำคัญก็คือได้แรงม้าถึง 313 แรงม้าครับ เพราะฉะนั้นในความเห็นผมนะ ผมมองว่า BYD SEAL Premium ตอนนี้ครับ เป็นรถ EV ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดครับ เพราะว่าทำราคาได้ดีเนาะ แล้วก็สเปคที่ให้มาเนี่ยเยอะมากทั้งแบตทั้งระยะทาง แล้วก็การชาร์จไฟ DC ก็ไม่ขี้เหร่ครับ อยู่ที่ 150 กิโลวัตต์นี่ถือว่าพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ นี่จึงเลยเป็น 3 เหตุผลนะที่ผมมองว่าทำไม BYD ถึงยอมลดราคา BYD SEAL ถึง 600,000 บาทจากราคาเปิดตัวนะครับ